เดี๋ยววันนี้เรามาเก็บกระทกรกลูกนี้ไปทานดูนะคะว่าเขาแก่ตัวหรือยังคะ แก่หรือยังคะทุกคนแต่เปลือกเขาออกสีเหลืองๆแล้วนะคะเนี่ย ลองดูนะคะ ผลสุกน่าจะพอดีใช่ไหมคะ ไม่แก่จัดเกินไปเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เหยาะน้ำปลามาแล้วนะคะ เหยาะน้ำปลามาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกระทกรกกันค่ะ น้ำลายแตก น้ำลายแตกเลยค่ะ ทุกคน น้ำลายแตกเลยค่ะ อยากทานอะไรก็ปลูกนะคะ ถ้ามีพื้นที่ว่างเปล่าก็ปลูกอะไรก็ทานนะคะ อีกลูกหนึ่งก็น่าจะแก่จัดแล้วค่ะทุกคน